Dictation 2 หลัก 15 บรรทัด คำถามข้อที่ 1 พร้อม เริ่ม 60 32 46 73 98 18 71 60 95 48 25 96 14 58 47 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 2 พร้อม เริ่ม 78 ลด 65 69 37 ลด 30 88 54 60 ลด 10 94 20 ลด 11 ลด 94 42 32 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 3 พร้อม เริ่ม 54 91 38 20 95 40 89 15 18 20 43 96 63 28 36 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 4 พร้อม เริ่ม 85 37 ลด 60 81 ลด 46 28 39 ลด 41 ลด 10 82 45 46 70 93 ลด 27 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 5 พร้อม เริ่ม 90 89 23 32 45 20 15 13 58 47 97 41 36 85 18 เขียนคำตอบ
คำถามข้อที่ 6
พร้อม เริ่ม 84 73 22 ลด 27 80 ลด 39 40 57 ลด 40 36 ลด 60 82 81 19 69 เขียนคำตอบ